สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผมผมรอรมดับนะครับ พามาเยี่ยมชมพามาเที่ยวกันนะครับวันนี้บรรยากาศวันหยุด โอ้ ได้บรรยากาศมากครับพี่น้อง มากับเด็กๆครับ โอ้ อยู่ที่ญารีน่าปาร์คนะครับ อำเภอสะกาด อำเภอสังขะนะพี่น้อง ตำบลสะกาดครับผม เดี๋ยวภาพชมอีกฝั่งหนึ่งครับอีกบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง โอ้คลาสสิกคลาสสิก แท็กซี่ครับ มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับนี่ที่ใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ มุมกาแฟมุมกาแฟมุมอาหารมีทุกอย่างเลย เมื่อกี้พาไปชมฝั่งธรรมชาติมาแล้วครับไปชมฝั่งธรรมชาติมีน้ำตกมีต้นไม้ มี มุมอาหารมุมกาแฟครับอันนี้พามาชมอ่ามุมด้านนอก มีรูปปั้นหุ่นยนต์ครับฝั่งนี้ โอ้ มากันเด็กๆครับเด็กๆสามคน โอ้ฝั่งนี้อลังการมากครับพี่น้อง หุ่นยนต์ครับผม แหล่งเช็คอินแหล่งถ่ายรูปเลย แห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ โหครับยิ่งใหญ่มาก
นี่น้องเปิดท้องเปิด
หุ่นปั้นไดโนเสาร์ครับนี่
มัน
ไดโนเสาร์
มันกินหนูไปทุกที
โอ้บรรยากาศโดยรอบครับ อะไรนี่กลัว กลัวมันไม่มันไม่มีชีวิต มันเป็นรูปปั้นเนาะหนูเดินไปแบบไม่เชื่อเห็นไหมนั่นเด็กน้อยเขาอยู่ตรงนั้นเต็มเลย ไม่ต้องกลัว ถ้าเปิดเพลงเอา ฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นน้ำพุนะครับวันนี้ก็จะเป็น ชมชั้นสองได้ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งครับนี่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนอกส่วนฝั่งด้านในทำคลิปให้ชมแล้วครับคลิปแรกอันนี้คลิปที่สองนะครับ อันนี้มาเดี๋ยวลุงอุ้มไป เดี๋ยวลุงอุ้ม โอ้หลานกลัวครับ หลานกลัว <laughs> กลัวไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไม่มีชีวิต รูปปั้นเฉยๆนี่ดูอะ โอ้ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับวันนี้วันเสาร์ครับวันหยุด เรียนเชิญพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ วันหยุดพักผ่อนมาเยี่ยมชมมาเล่นได้ครับนี่ แวะมาถ่ายรงถ่ายรูปครับเช็คองเช็คอินได้เลย โอ้บรรยากาศมากครับ โอ้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ เห็นไหมนี่มันไม่มีชีวิต นี่ โอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ หนูกลัว กลัวเลย ไปฝั่งไหนไม่ต้องกลัวมันไม่กัดหรอก นี่จับดูอ่ะมันเป็นปูน มันเป็นปูนเฉยๆโอ้อันนี้หุ่นยนต์นะพี่น้อง Transformer ครับ Transformer
เฟอร์เมอร์
โอ้อลังการมากเลย
มันจะเชื่อ
ไปยืนมาเดี๋ยวลุงถ่ายรูปให้
ตัวเสาจีมันนะ
เออ ไปยืนไปเดี๋ยวลุงถ่ายรูปให้ ยืนไหม
เห็นไหม
Transformer ครับนี่พี่เคนเห็นกลัวเลยพี่เคนเห็นกลัวเลย
ฉันอยากเอาสีเขียว
ไหนสีเหลือง
สี สีเหลือง
โอ้มากับเด็กน้อยครับนี่ มากับลูกชายครับลูกชายแล้วก็หลานสาวสองคน โอ้ อะไรเนี่ย
เขียวจริง
ลัมโบกินี่ป่ะ ไปไปยืนเดี๋ยวลุงจะถ่ายรูปให้ ตายหาเลย
ที่แหลมสับเลย
ฮะ โอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ โอ้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ โอ้รถสปอร์ตรถสปอร์ต เหล็กแท้ไหมนี่ โอ้ฮาร์เลย์
ได้ตุ๊กตา
มานี่ถ่ายมานี่
เลย
ถ่ายให้ด้วยถ่ายให้ด้วย ตามมานี่ หันหน้าไป โอ้ บรรยากาศรอบอันนั้นก็เป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหาร ขายขนมขายของฝากครับผมดูดีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก มาเป็นร้อยครับ บรรยากาศโดยรอบ โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปให้เด็กๆก่อน สร้างจากเหล็กนะพี่น้องเนี่ยสร้างจากเศษเหล็กครับ สร้างจากเศษเหล็กรถมอทรงมอไซค์ครับนี่โอ้ ไม่รู้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ครับ เอามาตั้งโชว์ มีสองหุ่นครับทานฟลาเวอร์มีสองหุ่นนะ อันนี้มันสีเหลือง โอ้สุดจัดครับ อันนี้ตัวเตี้ย เดี๋ยวดูตัวเตี้ยกันหน่อยครับ เพียน เพียนทำท่าจับปากเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ ทำท่าจับปากเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ เอา เดี๋ยวมือขึ้น เอามือขึ้นเดี๋ยวพ่อจะ อันนี้ก็น่ากลางคืนก็น่าจะมี อ่าโคมไฟนะครับนี่โอ้น่าจะสว่างสวายสุดยอดเลย กลางคืนครับ อู้มันเคลื่อนตัวได้นะนี่ ไดโนเสาร์นี่ นะครับอู้เคลื่อนตัวได้อีก <laughs> เคลื่อนก่อน เด็กน้อยกลัวครับ เดี๋ยวพาชมมุมสะพานด้านหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นมุมพักผ่อนนะครับมุมพักผ่อนมุมอาหารอีกด้านหนึ่งครับนี่อันนี้ฝั่งด้านทิศตะวันออกสุด ของแลนด์มาร์คแห่งนี้นะครับ โอ้มีน้ำพุ ธรรมชาตินะครับพี่น้องบรรยากาศน่าเที่ยวมาก อู้บรรยากาศดีมาก ระดับเกรด เอ เลย ของจังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้ก็จะมีสะพาน ข้ามไปชมเยี่ยมชมหุ่นยนต์ครับหรือว่าไดโนเสาร์ โอ้นี่ฝั่งหนึ่งนะพี่น้อง ดูครับ น่ามาเยี่ยมชมมากครับนี่ ที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลสกาดครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ เข้ามาได้เลยครับอยู่กลางทุ่งนาเลยครับนี่อันกว้างใหญ่ไพศาล <laughs> ออกจากหมู่บ้านมาก็สักกิโลกว่าๆครับ อยู่กลางทุ่งนาเลย ดูครับบรรยากาศโอ้เยี่ยมมากครับ วันนี้วันเสาร์นะครับพี่น้องวันหยุดโรงเรียน นักโตนักเรียนมากันเยอะครับนี่ผู้ปกครอง พาเด็กๆมาเล่นมาเที่ยวครับ โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน เมื่อคลิปก่อนเนี่ยผมพาไปชมฝั่งนู้นนะ เมื่อคลิปก่อนผมพาไปชมฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นจะเป็นมุมธรรมชาติมีต้นไม้นะครับ มีน้ำพุมีแม่น้ำฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเน้นเล่นแบบฝั่งนี้จะเป็นแบบ แบบมุมถ่ายรูปนะครับมุมถ่ายรูปมุมเช็คอินฝั่งนี้ เด็กๆจะชอบมากครับฝั่งนี้ โอ้ เดี๋ยวพาเดินไปชมอีกรอบครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก เยอะจัด หุ่นใหญ่นะพี่น้องนี่ใหญ่มากเลยหุ่นยนต์ หุ่นไดโนเสาร์นี่สมจริงมาก ไม่รู้งบกี่แสนกี่ล้านนะนี่ ไปไหนแล้วเด็กๆ โอ้มุมถ่ายรูปครับ นะครับ เดี๋ยวจบไปกับภาพนี้ครับผม บรรยากาศ นะครับฝากด้วยนะครับเพื่อนๆช่อง YouTube ลอ.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับคลิปนี้พาครอบครัวครับนี่ พาเด็กๆพาหลานๆครับมาเยี่ยมชมมาเที่ยวครับวันหยุด วันเสาร์ครับเสาร์อาทิตย์มากันได้เลยครับนี่ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับญารีน่าปาร์คฝากด้วยครับผมคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ